สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมอนพามาเล่นฟาร์มแพะค่ะ เป็นอีกอาชีพเสริมหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ เอ่อ มาเบิ่งนะคะว่าเพิ่นให้อาหารจั่งใดค่ะ ค่ะ ฟาร์มแพะแพะฟาร์มนี้นะคะ อ่ามีจำนวนแพะอยู่ประมาณ แปดโตวนะคะเบิ่งเลยค่ะ ตาฮักบ่ค่ะ มื้อนี้เพิ่นกินหญ้า มื้อนี้เพิ่นให้หญ้าให้ เอ่อเมื่อวานนี้เห็นเก็บยอดกฐินค่ะ บางมื้อก็ให้หัวอาหาร แพะเนี่ยจะ ตั้งท้องสี่เดือนนะคะ ตั้งท้องสี่เดือนแล้วออกลูกทีละสองตัวค่ะ ค่ะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มีพ่อพันธุ์ประจำคอก ก็จะปล่อยแม่พันธุ์ใส่กันเลยนะคะ แพะนี่ก็เลี้ยงเลี้ยงแบบ เอ่อรีดน้ำน้ำนมนะคะน้ำนมแพะก็ได้หรือว่า อยู่นี่เพิ่นจะเลี้ยงขายเป็นตัวนะคะ กิโลละร้อยค่ะ ซึ่งเพิ่นเห็นบอกว่า อ่าจับกลุ่มกันค่ะ เขากลุ่มเขากลุ่มแล้วฮอดยาม อ่าเพิ่นก็จะมารับซื้อค่ะ มีตลาดรองรับ เบิ่งลักษณะบ้านแพะนะคะ แพะจะบ่ชอบนอนพื้นนะคะ อันนี้เป็นคอกที่แต่ต้นเอ่อต้นทุนบ่สูงนะคะ แพะจะชอบอยู่สะอาดค่ะอยู่นอนอยู่สูง บ่บ่บ่นอนอยู่กับดินนะคะ อันนี้ปล่อยแม่พันธุ์ใส่นำกันนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำนะคะ ที่ทางผู้เลี้ยงเพิ่นเตรียมมาไว้ให้แพะนะคะน้ำดื่ม ค่ะพากันกินแซวๆอยู่ค่ะ สำหรับแม่พันธุ์นี่ก็เอาไว้ เอ่อตัวแม่นะคะ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อนะคะแล้วตัวผู้ก็ ถ้างามก็เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ หรือว่าขายนะคะ นมไข่ล่ะค่ะตัวนี้ นมแพะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวที่ทักกำลังท้องนะคะ ไก่คลอดแล้วเนาะคะนี่ นาอันนี้กินใบกระถินนะคะ กินใบกระถิน กินหญ้ากินหัวอาหาร ตัวนี้ตัวนี้ท้องใกล้คลอดแล้วนะคะ เห็น ทางผู้เลี้ยงเพิ่นบอกให้ฟังเนาะค่ะ หน้าฝนเลยบ่ทันได้ทำสะอาดปะนะคะ นี่ล่ะค่ะ ตัวนี้ก็บังแดดนะคะบังแดดให้แพะ ถ้าได้อยู่เพิ่นก็จะปล่อย ปล่อยเอ่อหาแทะเล็มแปลงหญ้าเนี่ยนะคะ ปล่อยลงแปลงหญ้า สี่เดือนค่ะท้องสี่เดือนแพะ ออกลูกทีละสองตัวค่ะ ตัวนี้เป็นตัวผู้ค่ะ กินมันกินเกลี้ยงค่ะค่ะ กินฮอดเปลือกนะคะ กินฮอดเปลือกไอ้ต้นกฐิน ชอบชอบต้นกฐินค่ะค่ะเราจะเห็นเอ่อทางเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเพิ่นพากันเก็บกฐินนะคะเก็บต้นกฐิน อยู่นำทางนะคะ เอามาให้แพะทีละเป็นรถเป็นรถเนาะค่ะก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าแต่มีตลาดเนาะค่ะอิหยังก็เป็นตาเลี้ยงเนาะค่ะช่วงนี้ สินค้าทุกอย่างบ่เป็นราคาเนาะค่ะ สินค้าทางที่ทางเกษตรกรเลี้ยงบ่เป็นราคา แต่ว่าหัวอาหารก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ฉะนั้นหญ้านะคะหญ้ากับเอ่อพืชผักที่เราหาได้นะคะก็เอามาสามารถเลี้ยงเนาะค่ะ อันนี้เป็นเตรียมอาหารไว้ให้แพะเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งเนาะค่ะผู้ใดสนใจก็ลองศึกษาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเราจะเป็นตาเลี้ยงบ่เนาะค่ะเลี้ยงง่ายค่ะ รับคลิปนี้ยายมอนกะเอ่อขอฝากให้เพื่อนๆซอยกดไลค์กดแชร์ซอยเบิ่งคลิปของยายมอนให้จบแหน่เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แว่แว่